โดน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 ปองแปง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 เจ็บมากล่วงอีก ปองแปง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 ล่วง
สวยสวยสวยเหลือแต่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ID และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเล่นตั้งแต่8 โมงเช้านะ แล้วก็เลิกสักเที่ยงคืน ดูว่าเราจะกินไก่ทั้งหมดกี่ตา
อ้าว พี่กูตามใครตามพี่ตัว
ต้องรอก่อนนะพี่ เรามีแค่3 คน
ขึ้นไปข้างบนได้มั้ง
เฮ้ยข้างบนมีสองตัวเองข้างบน
ไปไปไป
ข้างบนเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวข้างบนตัวเดียว เอาเดียวดิ เออเรียบร้อย
ยิงไอ้ตัวนี้หน่อย มันจะหนีไปแล้ว
มึงต้องถ้ามึงไม่อยากมาหากูมึงต้องกระโดดลงเลย เพราะตรงนี้ไม่มีของอะไร
เฮ้ยมันอยู่ตรงกำแพงว่ะตรงเนี้ยกำแพงเนี้ย
กำแพงไหน เออพี่ติ้ว โอเค สวย ฆ่ามันย้ายไม่ได้ของ
พี่ได้มันตายมันตายพอดีมันตาย
เอ้ย <laughs>
มันตายมันตาย
อะไรนะ อยากอยู่ดอล
มันตายมันตาย
ลาร์ต้องทำไหมครับ พรุ่งนี้ผมรอดูข่าวพี่โบ <laughs> หาของ เล่นเยอะเกินนะ ผมว่าฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งนะทุกคน
เฮ้ย
ข้างหน้า
มีคน
โดนหัว เจ็บมากพี่ ตาม ลวง
เอาวะ
ในบ้านน่าจะมีนะ
ใช่
อืม มีรถจอดด้วย จะเข้าไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน ต้องทีมไป มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
airdrop ตกแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มันน่าจะฟาร์มอยู่อ่ะกูว่า
อืม
อย่าไฟ อย่า
โทษโทษโทษพี่เอาเลย
โอ้โหเกือบโดนไฟพี่
ใครปาไฟวะ
ได้ปะพี่ไปป่าเลย
ใครปา
ใครปาไฟเนี่ย
ไอ้โบนัสใครปาเนี่ย
มีไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มี
เอา
ปา
ใครไม่มี
ดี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 
พี่จิ๋ว
ดีดี
พี่จิ๋ว
จริง
ดีดี มี เกือบแล้ว
พี่ตัว
หนึ่งตัวนี้แต่ว่า
ออกไหมเพราะมันน่าจะโดนที่ยิง flare แหละปืนมีปืน flare ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
บางที่เห็นมาร์กว่าเห็นมาร์กขึ้นมา
อ่ะโอเคโอเคเห็น
มันเข้าไปไม่ได้มันเดินติดน้ำมันช้าพี่
มันติดน้ำพี่บ้านเนี้ย
ไม่เป็นไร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 
ครูพี่เมฆออกไปเลยโดดๆเลยมันมีเขาอยู่เขาน่าจะเตรียมสอยเราแน่เลย กูจิ๋วออกมาได้ไหม
ไม่เออไปเลยไปเลยไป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 ก่อนไปก่อนไปบ้าน
ผมไม่เล่นหลังนะพี่เมฆฝากขับหน่อยเอ้ยไม่เดี๋ยวผมขับเองเพราะว่าเดี๋ยว ผมรู้จุดมันผมรู้จุดมันอยู่อะ
มันอยู่ไหนเข้าไหนวะเนี่ยกูไม่รู้
เขาไกลๆอะเขาขวา เนี่ยนะวิ่งมาละใกล้ๆเลยข้างหน้า น็อก ไม่เป็นไรพี่ผมชุบได้
มันจะยิงรถเราเลย
ได้อยู่สวยคุณจิ๋วเยี่ยม
ไอ้ตัวนั้นมันชุบกันแล้วอะตัวที่กูยิงน้องอะ
ไม่เป็นไร อย่าคาไปตรงนั้นจะเก็บของไม่ได้ โอ้
วันนั้นมันเหลือตัวเดียวนะ
เดี๋ยวรอดูวงเดี๋ยวอัพก่อน
บ้าน บ้านชุบข้างหน้าดิ
มีเหรอ
ดูบ้านชุบข้างหน้าก่อน
โอเคโอเค ปล่อยเลยปล่อยเลยไปเลยไปโซนหน้าเลย
ข้างหลังนะข้างหลัง
เดี๋ยวจะดักได้นะถ้าจริงๆอ่ะ เอาไหมโซนหลังเนี่ยผมว่าเราเอาได้นะ
มัน 2 นาทีอ่ะได้อยู่นะ2
เออมาละแล้วแต่หมด
นาทีอ่ะ
พี่นำขึ้นไปโซนบนเลย
ล่าไป เอาคิวไป
ยังไงเดี๋ยวพี่แกก็ต้องขับรถ ผมมีปืน flare นะลืมบอกเลย
มันมีลูกหรือเปล่า
มี ลูกพร้อมใจพร้อมออกซ้ายพี่ ขับไปตามทางเนี่ย
เอาซ้ายรถฮอก
Attack the mark.
น่าน่ะน่า
อ่ะ
โดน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 ปองแปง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 เจ็บมากล่วงอีก ปองแปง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 ล่วง
สวยสวยสวยเหลือแต่แค่คนขับเหลือแค่คนขับ
อีกตัวเดียวตัวเดียว ตามสุด สวยหมดโอเค
โอเค
เชี่ยมึงยิงกี่ตัววะ
สี่ตัวครบเลย
ดังมันแสดงว่ามันโดนหัวหลายนัดอยู่
ไปขึ้นรถ
มันก็คงงงอ่ะนี่มันก็คงงงอ่ะ แล้วนึกเห็นไหม
ไปออกเลย
เอาเพิ่มยาน้ำหนึ่งอัน
โอเค
ได้ปะ
รับทราบ ผมมาก อันนี้ฟุกนะฟุกแหละ
ยิงไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ไม่ร่วงเลย
ฟุกหลอก เวลาอยู่บนรถต้องใช้แค่พวก red dot holo ยิงอะถ้าเกิดใช้คูณ3คูณ4นี่ดีดแบบ มันสั่นด้วยใช่
ขึ้นยากจังพี่จิว
มันยึกยักมากเลย ต้องใช้แค่พวก holo กับ red dot แค่นั้นนะ อย่างอื่นนี่คือใช้ไม่ได้เลยนะ
พี่จิวจะมองไหนเนี่ยจะดูพี่อื่น โอ้โหวงเปลี่ยนอีกแล้วเป็นวันนั้น
โอ้
โอ้ย เก็บโล่หน่อยดิเก็บโล่ให้หน่อยดิ
โพสความไว
วางอยู่อะ
ทักมาในเพจเลยครับ เก็บตี้ทูยูหน่อยครับ พี่น้ำไปไหนครับ พี่น้ำไปกินข้าวครับ เล่น2นิ้วครับ
รถขวามือมีรถ ซ่อนก่อน
เอารถซ้อนก่อนพี่ รถมาไหม พี่เบง ของเต็มหมดละ ยามีหกมีรถมา
มีรถมา
ที่ไหน
จอดไหม จอดไหน
ไม่จอด
ทีมบ้านเมฆ เมฆออกมาดิ
ถึงมันก็ยัด
น็อกหนึ่ง
ไว้
จิ๋วไม่
อยู่ไหนบ้าง
สวยพี่เหลือตัวท้ายละตัวท้ายตัวท้าย
น็อกสอง
ตรงไหน
อยู่ไหน
ตัวพี่อยู่ในบ้านน่ะ
ในบ้าน เฮ้ยเฮียตัวเดียว
จิ๋ว
โห
ลาก
ไม่
ดูว่าโบเอา โหดูว่าเอา
ผมยังยักอยู่พี่ โทษโทษ
เฮ้ย ทำไมมันยังน็อกอยู่อ่ะ
น็อกอยู่
สวยพี่
เฮ้ย เฮ้ยมึนหัว
ยิงกันยังไงให้มันมาชาร์จบ้านกูได้วะ
มันทิ่มโซนมุมบอร์ด
ก็บอกให้ออกมาวิ่งออกมา โหเมื่อกี้ฟรีจัดเลย
เจนเจนได้อยู่ สวยอยู่
แล้วเมื่อกี้มันมาจากไหนกัน
มันมุมมาจากมุมนู้นน่ะพี่ยิงไม่ได้อยู่แล้ว
มันชก กันไวจังอะ
ปกติพี่มันแป๊บเดียวเองชกกัน
มีสี่ตัวไง มันมีสี่ตัว
รถกูจอดซ่อนมาให้แล้วนะมัน
ปวดฉี่ผมไปฉี่ก่อนได้ไหมผมไปฉี่ก่อนได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
โล่อยู่ในบ้านนั้น
ใจเย็นพี่ชาย สุดยอดเลยครับเล่นใจเย็นเอาไก่ครับโอเคครับผมถ้าได้นะมันเหลือ6ตัวนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ไก่หรือเปล่านะครับ แต่ต้องลองดูนะ ถ้าไม่ได้ก็ ต้องยอมรับนะเพราะว่ามันเล่นยากจริงๆอ่ะ ปวดฉี่เนี่ยทุกคน ผมไปฉี่ก่อนได้ไหม
นี่ไงกองฟางเนี่ยมึงก็ชี้ดิ
แป๊บนึงนะ
เหมือนมึงฝันอยู่อะฝันอยู่ฉี่แล้วคางเกง
5 minutes later.
น่าจะคานอยู่ข้างๆมึงนี่แหละ น่าจะ3 ตีตอนนี้ วิ่งนะ เรียบร้อยแล้วมึง
ลงมาแล้วเวน อ๋อไม่ได้ทำไมวะยิงไม่โดนเลยโทษเลย
โอ้ดูดิ
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
มึงจะมีโดนได้ไงยากสุด
ยิงโดนแต่ย่า โอ้ เสียดายนะคนผมพลาดเองโทษเลย ผมน่ายิงตัวซ้ายนกกลายเป็นยิงไม่น็อกเฉยเลยไอตัวที่วิ่งมา